นะครับผม ข่อยมีร้อยร่าง โอ๊ย นะครับผม สุดยอดจริง ๆ นะครับ ไม่เคยเอาออก อ๋อ ผมก็เคยเห็นแต่ว่ามีแต่ขนมอย่างเดียวเนาะ เอ่อ ส่วนใหญ่ที่รู้จักกันก็คือว่า ถ้าเป็นขนมน่ะของพี่นาฏเด้อ ใช่ เฉพาะภารกิจใช่ไหม เฉพาะกิจ อืม ใช่ เฉพาะกิจ อ๋อ ครับผม ขอบพระคุณมาก ๆ ครับนะครับผม สู้ ๆ ค่ะ จากคุณแอนนี่นะครับผม บอกว่าสู้อย่างเดียวแล้วนะครับผม นะครับ ไม่รู้จะว่าไงแล้ว สู้นะครับผม อ๋อ ถ้าคนไม่สนิทจะไม่เอาออกมาให้เห็น โอ๊ย ให้เบิ่งแต่ขาเนาะ อันหุ่นพี่นาฏก็เห็นแต่ตอนที่ว่า อันทำขนมก็เดินไปเดินมางั้นเนาะ ตอนทำขนมนะ <chuckles> แต่ถ้าตอนวัดก็สิเห็นอยู่ว่าตอนถ่ายกับวัดอะเนาะ แม่นอยู่ดอก หุ่นสูง ๆ โปร่ง ๆ คุณแอนนี่นะครับผม จากพี่หนึ่งนะครับผม จำไม่ได้แล้ว เห็นแต่ขาก็จำไม่ได้อย่างว่านะ <chuckles> <chuckles> อัน อันบ่าวเพชรบอกว่า "อ้าว บ่แม่นเมียเจ้าบ่วะ" <chuckles> โอ้ เมียผมบ่แม่นนะว่ะ อันทำเลว ทำเลแถวบ้านก็บ่แม่นแบบนี้นะ <chuckles> จะให้ไปปีนทุเรียนอีกต่างหากนะ ป๊าด ว่ะ ผมก็งึดแหล้วเนาะพี่นาฏอะ พอปีนทุเรียนได้บ่นะครับผม ฮึ ว่ะ ผมก็ว่าแม่นน้องสะใภ้ ว่าแม่น อั่น แฟน อั่น บ่าวเพชร หรือว่า อั่น แฟนบ่าวกี้ก็ต้องสวนยางเนาะ งงแล้วบัดทีนี้นะ ไปกันใหญ่แล้วบัดทีนี้นะ มืดตึ๊บเลยบัดทีนี้ เฮ้ย ต้นทุเรียนน่ะขาหักว่าติ <chuckles> โอ้ ชีวิต ป๊าด ผมก็พอแต่พ้อเนาะ <chuckles> คนครับ คนครับ ว้าย อย่าเลย อย่าเลย <chuckles> อย่าเลยครับ นะครับผม จงอภัยให้ข้าผู้น้อยด้วยเถิด <chuckles> ข้าผู้น้อยยังไม่สมควรตาย ขอบพระคุณนะครับทุกท่านเลยส่งสติกเกอร์มานะครับ คุณแนนนี่ก็บอกว่าอยู่ในกล่องบล็อกๆออกมานะครับผม โอ๊ย มันก็ตื่นเต้นแหละเนาะพี่นาฏเนาะ ไม่เคยมีเนาะ ในไลฟ์สดทำมาตั้งจักกะจักกี่เดือนแล้วครับ บ่แม่นสิพอ ห้า เดือนแล้วบ่ ห้า เดือน หก เดือนแล้วบ่พี่มาลี ตั้งแต่เจอพี่มาลีมานี่ โอ้ สี่ เดือนจะ ห้า เดือนแล้วมั้ง ไม่เคยมีสติกเกอร์รัวๆแบบนี้เนาะ มันก็ตื่นตัวครับ ใครตัวบ่แล่นลี้อะ <chuckles> อันแล่นลี้ใต้โต๊ะโลดแล้ว ตื่นน่ะ <chuckles> โอ้ เค้กมะตูมนะครับผม พี่เค้กมะตูมก็หัวเราะนะครับ คุณแนนนี่ก็หัวเราะแล้ว อ้าว มันบ่เคยมีเนาะ มันเกิดได้ใหญ่มาอยู่ในยูทูบนี่ก็ได้ บ่เคยมีเขาจักทีเนาะจั่งซี้แหม ตื่นตั่ว โอ๊ย คันเป็นไก่ก็หลุดซุ้มแล้วก็จับบ่ได้แล้ว ตื่นโลดแล้วครับ <chuckles> คุณราม นอนบัดเดี๋ยวนี้ จัดไปนะครับผม อย่าไปคาแต่จนแต่กับผีผ้าห่มเด้อ คุณรามเอ๊ย นะครับผม <chuckles> พี่สาวเมืองโน้นนะครับผม ส่งสติกเกอร์รัวๆมาเลยนะครับผม พี่บุญนำนะครับผม ก็บอกว่าเอาป๊อปคอร์นไปเด้อนะครับผม ไปชาร์จแบตก่อนจ้ะนะครับผม อ้าว อันพี่นาฏเราจะยาวไปอีกใช่ไหมครับพี่นาฏ ทีแรกว่า ว่าแค่สี่ทุ่มเนาะ พี่นาฏให้ยาวไปก่อนใช่ไหม โอ้โฮ ผลไม้มาทั้งตลาดไทยเลยนะครับผม สุดยอดเลยครับ